เหรียญ50สตางค์ ในรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ.นี้มีราคา 500 บาทถึง 1,000 บาท ยังไงมาดูกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับกับช่อง เหรียญกษาปณ์ไทยคอยไทย Official นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจ้งตามหาเหรียญ50 สตางค์ในปีพ.ศ. 2549 นะครับ มีราคา 500 ถึง 1,000 แบบไหนนะครับ ก็คือ พระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงนะครับผมด้านหัวกับด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันนะครับ มีราคา 500 ถึง 1,000 นะครับ ใครมีนะครับผมติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับผม นะครับ ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ